สวัสดีครับวันนี้ทีมงานย่ำค่ำก็มาปรับพื้นนะครับ ก็เดี๋ยวเมื่อกี้ก็จะเริ่มขายขนมครกแล้ว ก็มาเทปูนก่อนนะครับได้ทำเลอยู่แถว นี้ครับ ก็ มากำลังจะเริ่มจะเทปูนกำลังตีแบบ ฝนตกน้ำท่วมไปซะแล้ว ก็รอแป๊บ ก็เตรียมตัว ออกไปขายแล้วนะครับ ขนมตาลครับ ลูกค้ามาเลยนะครับพระประแดงขนมครก ครับวันนี้ก็เช้าวันแรกนะครับมาขายขนมครก ก็ได้เรื่อยๆนะครับ ที่พระประแดงนะครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับทีมงานย่ำค่ำนะครับวันนี้ ทีมงานย่ำค่ำเข้าเมืองมา ขายขนมกันนะครับ ก็ขายขนมครกกับ ขนมหวาน วันนี้มาอยู่ที่ร้านพี่สาวนะครับพี่สาว ชวนมาขายขนมหวาน พี่สาวขายแกงนะครับ
อะไรดีคะนมครกนม
ก็ทีมงานย่ำค่ำก็
กันเลยจ้า
ขนมตาลแล้วก็ อะไรวะข้าวเหนียวสังขยาขนมครกก็มีทุกอย่างเลยนะครับ
อะไรดีคะ
ก็ วันนี้อยู่ที่พระประแดงครับสุขสวัสดิ์ ซอยอะไรนะ6
76
76นะครับ จำซอยไม่ได้นะครับ ก็อยู่ ถ้าถ่ายดูเรื่อยๆนะครับ ก็พี่สาวก็จะมีขายหลายอย่างเหมือนกันนะครับ อันนี้พะโล้อันนี้แกงหน่อไม้ หน่อไม้อะไร
เอาด้วยข้าวด้วย
หน่อไม้ไก่สดแล้วก็ แกงสับปะรด แกงปลาดุกนะครับ ก็มีผัดหอยลายผัดขิง มีทุกอย่างนะครับที่ ตรงนี้ก็เรียกอะไรพี่ ฮะ
บุญญาทิพย์
ปากซอยนี่นะครับ ก็แวะเวียนกันเข้ามานะครับใน พระประแดงนะครับสุขสวัสดิ์ ก็ร้านเขาก็ขายพอได้นะครับ ก็
อันนี้บัวลอยอันนี้
รับจ้างย่ำนาก็ยังย่ำอยู่นะครับเจ้หมูบินรับจ้างอยู่ ลูกชายรับจ้างแทน ขนมครกนะครับ วันนี้ขนมครกนครสวรรค์นะครับมาบุกถึงพระประแดงนะครับ
อะไรดีคะ
ก็ขนมครกก็ยังอยู่นะครับได้เรื่อยๆนะครับ เอา อะไรดีครับพี่ชาย
หลานมันยังจะกินหมูทอดเอ้ยหมูปิ้ง
หมูปิ้ง อ๋อพี่ชายก็มาหาหมูปิ้งครับ
การวันเสาร์
ก็เนี่ยครับบ้านนอกแต่คนต่างจังหวัดก็ ที่ก็เข้ามาในกรุงเทพกันเยอะนะครับ แล้วคนกรุงเทพก็ที่ว่าจะกลับไปอยู่บ้าน ต่างจังหวัดนี้คงไม่ไปแล้วเพราะว่าปุ๋ยแพงอะไรแพง
ไหนลองสักกระทง
ได้ครับ20ครับ
เอาหน้ารวมหรือจะเอาอะไรดีคะ
กล่องเดียว 20
หน้ารวมเลยนะ เอาหน้ารวมเลยนะ
กล่องเดียว20 บาทถ้าเอา2กล่องเอา40 บาทครับ
ต่างกันตรงไหนขอบคุณค่ะ
ต่างกันตรงกล่องครับ ก็ เพื่อนๆ YouTube ก็ถ้าเห็น คลิปนี้ก็เข้ามาชิมกันได้นะครับขนมครกที่พระประแดงนะครับ
ไม่มีเวลาไป ไม่รู้หายใจทางไหน เก่งก็จะหมดแล้ว
ก็ตื่นกันตีหนึ่งครับตีหนึ่ง
นอนไม่เคยหลับเลย ไม่รู้ หลับ ไม่หลับเลย วานไม่หลับ นอน
ก็พอได้นะครับขาย
ฟังนาฬิกาว่าเมื่อไหร่จะดังก็จนตื่นมา ไม่ได้ตื่นก็กูไม่ได้หลับนอนนะได้นอนฟังอ่ะ กดนาฬิกาก็เที่ยงคืน
เช้าๆก็มีคนมาซื้อใส่บาตรกันเยอะนะ
ออกมาทำขนมเลย
ตอนนี้พวกต่างจังหวัดก็เข้ากันในเมืองเยอะนะเพราะว่า อยู่กันไม่ได้ ราคา ค่าใช้จ่ายมันสูง ทำไร่ทำนาก็จะไม่ไหวกันละ ดูหน้าขนมครกเดือดปั๊ดปั๊ดปั๊ดปล่อยไฟอ่อนๆน่ากินนะครับ
ครกนะจ๊ะขนมครกขนมตาลขนมหวานกันเลยจ้าสังขยา10 บาท
ลูกค้ามาเลือกมาชมมาชิมกันก่อนซื้อได้นะครับ
ป้าก็ต้องเดิน
อันนี้มีเผือกด้วยนะครับเผือกกำลัง ปลาอะไรดีครับ
ขนมครกขนมตาลเนี่ย10 บาทขนมครก20
กล่องละ20 บาทครับ
ตาลเอามาจากบ้านจ้าจ้าไปซื้อผัก
จะข้ามไปซื้อปลาทูก่อน
ครับผม
จ้าขอบคุณ
ขอบคุณนะครับลูกค้า คนเช้าๆก็เยอะนะครับเช้าๆ เพราะว่าเขามาซื้อใส่บาตรทำบุญมั่งแล้วก็ซื้อกับข้าวมั่ง กับข้าวขายกันไม่แพงครับถุง20 บาทนะครับกินกัน3 คน 4 คนนี่ไม่หมดเลย
พอลงได้ก็กินแล้วไง รวมก็ไม่อยู่บ้านนอกไง ก็เผื่อบ้านนอกก็แห่มาซื้อไง จะไปรู้เผื่อบ้านนอกแห่มาซื้อ
ก็คลิปนี้ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับให้ทีมงานย่ำค่ำหน่อยนะครับ ก็จะเป็นคลิปสั้นๆเดี๋ยวถ้าเกิด ยังไม่ได้เอาขากล้องมา เดี๋ยวเรากลับบ้านไปรอบนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยว จะเอาขากล้องมา ร้านค้าก็เยอะนะ
แล้วรถไปจอดไว้ไหนล่ะ